สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้บ้าวเพชรกับสาวมนนอมนาสิมาอัปเดต บัวประตูเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นนี่ยังบัวประตูเนาะเพิ่นมาเฮ็ดบัวประตูให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตาขั้นในท่าสีแต่เพิ่นก็เฮ็ดให้ไว้เรียบร้อยแล้ว เฮากะเทิงบัวเสา เทิงบัวประตู ถ้าทำเสร็จก็คงจะสวยน่าดูเนาะพี่น้องเนาะเบิ่นแล้วพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าความคืบหน้าบัวประตูเฮาไปฮอดใส่เพิ่นแม่กับลูกเพิ่นถ่ายเพิ่นฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม เป็นยังไงบัวประตูเจ้าเป็นยังไง
อย่าไปเห็ดเด้อลูก มันสิแตกแล้วนี่ เดี๋ยวเพิ่นเขามาติดให้มืออื่นมือฮื้อนี่
ฮะ อันนี้คืออะไร
ไง
อันที่น้องมนถือนั่นมันคืออหยัง
คือหินปูน
<laughs>
<laughs> พูดกันว่าหินปูน
นี่พี่น้อง
มาได้อลูกมาได้อไม่ลงไป
เนี่ยเพิ่นสิมาติดแซนครับเสาน่ะเนาะแม่เนาะ เนี่ยเพิ่นสิมาติดใส่เสาให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เนี่ยแม่ไม่กลัว
นี่พี่น้องแอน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 นี่ประตูของเราพี่น้องเอ๋ย เนี่ยพี่น้อง บัวก็จะเฮ็ดเงียบอีหลีพี่น้องเอ๋ย
มันเป็นอะไรของ
ว่าเนี่ย มันเป็นมันเบิ่งงามก็บ่ใส่หลายอีหลีเด้เขาว่า
ใช่
มีมติแล้วก็ขอบประตูก็ดูสะอาดสะอ้านด้วยเห็นไหม
อืม
อืม
เอาไว้เขาทาสีพูแหละ
ถ้าสีขาวเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องงามเลยใส่บัวเข้าไปแล้ว
เขาใส่ไว้อย่างนี้เนาะเขาออกไปตลาดเลย
เออบ้าวเวียกับสาวคนพาไปหาซื้อเนื้อกิน เห็นยังไงนะเห็นยังไงลูกกัน
อ่า
งามมาพี่น้องนะบ่าวเวียได้เบิ่งเต็มเต็ม
เอามา
เอาอุ้มกันนี่ท่านั้นเป็นโปรไฟล์นั่นนะ
มันหนึ่งยังไม่รู้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ กับความรู้สึกกาด เฮาเฮ็ดได้ซ้ำนี้เฮาภูมิใจเลยพี่น้องว่าคนชาวบ้านธรรมดาเฮา เฮาบ่ได้มีมาแต่เกิดเนาะแม่เนาะเฮามาหาโดยลำแข้งลำหยังเฮาแล้ว มันภูมิใจมันดีใจแบบว่าเป็นจากดีใจอยากบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสุขทุกคนว่าความสำเร็จเฮากำลังคืบคลานเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ของลักเสาเนี่ยเพิ่นก็ใกล้สิติดแล้วนี่เห็นบ่เอากองไว้แล้ว อืมเขาก็ติดใส่ลักเสาอันนี้ ติดตั้งแต่พี่เลยเด้อพี่น้องตั้งแต่บันไดพุ่นเด้อ สุดพุ่นเลยแต่ว่าบันไดเฮ็ดสีลวดลายตัดกันออกไป อันลูกเขาไปทางไหนเนาะ
ไว้นะ
อืม
สวยป่ะพี่น้อง เขาทาสีพอละ
ก็ก็ว่างาม
ทาสีขาว
เบิ่งหลายๆมุมมาเบิ่งทางเดียว อืม อืม อืมมันถ้ามันขึ้นเบิ่งกันกันสีมันนั่นแล้วก็สิงามครับ เอาผู้ทำความสะอาดบัดนี้ ก็หลงงงกับผู้ทำความสะอาด เอาแม่แม่มาหน้าหน่อยเจ้าไปยืนหน่อยไม่แตกนั่นน่ะ
ไม่ได้
ยืนบ่ได้เด้อเจ้านะ
เดี๋ยวลุงตีมให้เด้
อืมแล้วลุงตีบไม่หายเด้ ลุงตีบคือใครก็คือบอสของเรา หรือว่าพี่ชายของเราคนหนึ่งนะพี่น้องนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคนเราเกิดมาต้องพึ่งพาอาศัยกัน
ถ้าบ่ฮู้จักเพิ่นก็ก็บ่คิดก็คิดบ่ออกเลยว่าสิให้ผู้ใดมาเฮ็ดเฮือนให้พี่น้อง
เนี่ย ใช่แล้ว
อืมใครแต่ว่าได้คนดีเฮ็ดบ้าน
อืม
อืมคนดีอีหลีได้พี่น้องบ่แม่นย่องนะ
ใช่
พี่น้องพี่น้องหลายคู่หลายคน อันเป็นห่วงเรื่องการที่
เออจ่ายเงินไปก่อนเออเบ้าเรื่องนี้ให้ฟังเลย
จ่าย จ่ายเงินเพิ่นไปก่อนเลยมันเขาก็เลยแบบอยากมากก็มาบ่อยากมากก็บ่มากคือจังซี่เฮาเฮามีสัญญากันสิบเดือนพี่น้องค่ะ
แม่นต้องให้พี่น้องบอกให้พี่น้องเข้าใจ
เฮายังบ่ได้ถึงกำหนดฮอดสิบเดือนเนาะค่ะเนาะแต่สิถึงหรือบ่ถึงก็ถ้าเฮ็ดให้ได้ขนาดนี้เฮาก็บ่เกี่ยวเพิ่น
อืม แม่นก็
แต่บ่ต้องย้าน รับประกันเลย
นี่มันก็ซ้ำแล้วแล้วอืม
ว่าเฮาไว้ใจเพิ่นเพิ่นไว้ใจเฮาพี่น้องค่ะ อืมนั่นแหละ
แม่น
เขาแบบว่า
ความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม ถ้าแม่นเฮาบ่มีเงินหรือจังใดเฮาเพิ่นก็ใกล้ขาใกล้ใกล้สิแล้วแบบนี้เราก็เฮ็ดให้ก่อนเลยเฮามีเฮาก็ผ่อนให้เพิ่นทีหลัง
แม่น คิดบางที่แรกเราเฮ็ดเราเฮ็ดเลยให้ตั้งเจ็ดงวดเป็นที่แรกนะแม่เนาะ
แบบนี้ก็ได้
ตามนี้กี่มันฮอดงวดที่สี่เนาะเงินเฮาเนาะ
ฮอนหาฮอน
เออฮอดหาเนาะเราเลยไปฮอดงวดที่เจ็ดเลยเราเฮ็ดไปให้ก่อนนะพี่น้อง ความดีของอ้ายมันโอ้ยพี่น้อง
มันก็ลงมากก็เลยมาจ่ายงวด
อืม
งวดที่เหลือนั่นแหละ
บ่เบียดขอโทษที่บ่เบียดเล็งแสงมือถือเสียน้องมนต์ก็เลยเบิ่งแสบตาเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องขอโทษคันบ่เล็งแสงประตูมันก็บ่เห็นเด่นชัดแหม อืม ใส่ละลูกข่อยเด้หวันแล่นเพิ่นล่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม โอ้เพิ่นมีบัวประตูแล้วเบิ่งมีมิติเบิ่ง เบิ่งแบบ งามพี่น้องเอาบ่ยังไงล่ะ
ได้คนดีเฮ็ดบ้านให้พี่น้องค่ะ
อืมแม่น
ก็ถือว่าโชคดี อีกชาวชีว่าน่ะมนต์ใจเพชรเนี่ยบ่ได้ฮู้จักไผเลยเด้มาอยู่มุกดา
แล้วก็บ่มีความรู้เรื่องบ้านมาก่อนอีก
มาแบบ มาแบบ โตเดียวๆกับผัวกับเมียเลยแค่นั้นแหละพี่น้องค่ะ
อืม
อืม ก็เลยก็ยังว่าโชคดีอยู่
อืม
ที่ได้เจอคนดีเฮ็ดบ้านให้
สำหรับอ้ายนะอ้าย
มันก็ได้ยินแต่คนเว้าอะไรระวังเด้อสุมเจ้าระวังเขาโกงเด้อนู่นนี่นั่นข่อยเจอมาแล้วเด้อข่อยเฮ็ดบ้านนะนำบริษัทนะ
อืม คันสิเว้าอีหลีนี่
อันนี้เขาก็แล้วแต่บริษัทเนาะพี่น้อง
บ่แม่ คันสิเว้าอีหลีนี่ข้อยก็ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็ต้องได้ค่าแรงเพิ่นมันก็ต้องธรรมดาล่ะ
แม่น
เออ
เอา
อืมมันก็ต้อง
อีกอย่าง
ค่าแรงนำล่ะพี่น้องเอ้ย
มันเฮ็ดเฮือนมันก็บ่มีดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาต้องฮู้เฮาต้องฮู้ว่าในเขตถึงเวลาเฮาต้องจ่ายเขาเฮาก็ต้องจ่ายตามกำหนดของเขา
อืม ใช่แล้ว
เขาก็เลยแบบ ต่างคนต่างไว้ใจกันเนาะค่ะเนาะ
อืมแม่เรียนไปรับตั้งพุ่นลูกจะไปตั้งพุ่นนะเร็วเร็ว
เอา
พี่น้องมึงแม่ไปเลย <laughs> เห็นปะ แซงมาอยู่แซงมาเออนี่เด้ <laughs> เรียนมาเรียนมามาให้จักบาทนี่ขอสร้างอะไรไปได้ยังมาเล่นอีกวันนี้เอาเบิ่งเอาเบิ่งเร็ว มามามานี่เดัดเบิ่งพี่น้องเบิ่งจะมาตีพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเฮ้ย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 เอาสิมาลังแกพ่อเอ้ย โอ้ เจ้าคิดว่าเงินเจ้าหาบ่เพิ่นก็สิว่าเจ้าถ่ายคลิปข่อยอีพ่อไปทำไรเพิ่นก็สิว่าเออปิดปิดแล้วไปยืนอยู่เฮ็ดโปรไฟล์ดูเอา อ่านยืนอยู่วันไหนพี่น้องเบิ่งคักๆกันน่ะ เอ้ย
เจ้าหน่อยก็มีแต่อ้างค่ะเนาะ
บ่แม่นเฮาเฮ็ดคลิปพี่น้องต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดคลิป
บ่มื้อนี้
มีความคืบหน้าหยังกะทายลุงป้าเบิ่ง
มื้อนี้คือ ได้ใส่บัวพี่น้องค่ะ
ใช่
เลยให้เบิ่ง
คลิปนี้ก็คือใส่บัวประตู ใส่บัวประตูแล้วก็ อ่าที่จะมาติดเขาเอิ้นยังไงบ่พี่ก็ลืมซื้อ ที่จะมาติดเสาเสาบัวนะ ไปเข้าไปเล่นในบ้านดีกว่าไป เปิดประตูหน่อย เด้อไป
พี่น้องเสียงฝนตกแห้งอยู่นะคะบ่ได้ยินเสียงฝนนะเงียบอยู่นะ
เงียบเก็บเสียง
คือว่า เก็บเสียงดีอยู่ เงียบอยู่พี่น้อง จะไปเล่นดูโอ้ยแต่งานไปสิเติมมาใส่ประตูให้แล้วปิดตันคนน้อยเนี่ย เบื่อเด้
<laughs> เปลี่ยนไปตามสเต็ป
นี่เด้นี่มันเป็นห้อยเด้
ใส่มาเบิ่งดู อย่าง
ประตูประตูห้องน้ำพี่น้อง
อืม
นี่เด้ห้อยก่อยห้อยก่อยแกะ
ไป
อืมเดี๋ยวให้เขาให้ช่างเขาโป้เอาก็ได้แต่ว่าเป็นยังดอก
โอ้
นี่ค่ะห้อยมนแกะแม่ใบอันใบมีโกดห้องน้ำ
อ่านั่นเฮ็ดหยังอีกทางนั้น ทางนั้นเฮ็ดหยังบ่นี่
อันน่ะ
เปิดกระจกออกแล้วค่อยเย็นดี เราต้องเปิดกระจกแล้วค่อยเย็น ดูพี่น้องแหมไปทิมน็อตเขาเจ้าบ่นี่ <laughs> น็อตที่เขาว่าใส่ไหม แต่บัวประตูมันก็มีแต่ทางหน้าเนาะทางหลังเขาก็บ่ใส่เนาะ
โอ้ที่ไปใส่เสีย
<laughs>
เขาก็ใส่มันเป็นแบบเป็นมิติซื่อ
อืม โชว์ว่าซั่นเถอะเนาะ จะอี นี่ข้างในนะครับ หมดลังว่าเป็นมาประตูก็มู ไปแล้วนะพ่อมาแล้วนะ พ่อมาแล้วนะทำอะไรอย่าไปเล่นแมงผีเสื้อเอ้ยมันตกใจแมงผีเสื้อบินพี่น้อง อันนี้ก็ยังมีความคืบหน้ายัง
ยังยังยัง
อืม
ยังไม่เสร็จ อย่าไปเล่นได้ลูก อืม
อืม
เก็บคนหน่อยนะ เออ นี่มันมีน้ำแล้ว
อืมเป็นมันตลอดมาเล่นนั่นนี่นะ มาให้ไปเรื่องมันที่ห้าง
เฮ็ด มันจะพัง
อืม
อืม
เอามาเล่นเล่นนะ
โอ้ยเห็นปะ
เอาบาดเนี่ยลูกมันเป็นคนเฮ็ด ลูกเป็นคนสะแม่เป็นคนเจ็บ <laughs> เออพี่น้องมึงเนี่ยจักเป็นว่าอย่างบู๊บู๊อยู่ อืม
ดื้ออะไรลูกเอ้ย
คลิปนี้ก็
น่ะ
ขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าพี่น้องกันที่ร่วมยินดีนำพี่น้องแนะนำมาหลายว่าให้ติดบัวประตูนะติดแล้วเด้อครับเด้อ มาลูกมาคนแม่ไปพักยังเจ้าอยู่แล้วคนนะ
ไม่เอาค่ะแม่
โอ้โหเย็นดีให้ อากาศวันนี้เย็นนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันครึ้มฝนฝนลินมันเลยเย็น เอาแม่ฟ้านี่มาได้ใส่ใส่
โอ้ยจากของของเขาบ่ใส่แล้วล่ะ
อืม
อืมไม่ใหญ่ดอกบ้านร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบตาราง ร้อยยี่สิบห้าตาราง ถ้าใหญ่มันต้องร้อย ร้อยสี่สิบห้าร้อยแปดสิบ คนขึ้นบันไดแล้ว
อืมอืมเพิ่งพี่น้องเบิ่งมาเลยแม่มาจัดการหามองใต้ตัวนี้ มาเอาเลย
ลงมาลูกลงมา
เอามาลาพี่ลาน้องซาแม่กับลูกอ่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณการที่ตามสำหรับใครไล่แท้ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ